สำหรับโรคต้อหินนะครับมีสาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากช่องระบายน้ำในลูกตาเกิดความผิดปกติจะทำให้ไม่สามารถระบายน้ำในลูกตาออกได้อย่างปกติปัจจัยเสี่ยงของการเกิดภาวะต้อหินนะครับปัจจุบันพบได้หลายปัจจัยเมื่อผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะต้อหินแล้วมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา โรคต้อหินนะครับปัจจุบันพบว่าเป็นสาเหตุสำคัญอันดับ 2 ที่ทำให้เกิดภาวะตาบอดทั่วโลกเป็นรองเพียงแค่โรคต้อกระจกเท่านั้น สำหรับโรคต้อหินนะครับมีสาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากช่องระบายน้ำในลูกตาเกิดความผิดปกติจะทำให้ไม่สามารถระบายน้ำในลูกตาออกได้อย่างปกติซึ่งมีสาเหตุได้จากหลากหลายประการเลยนะครับเมื่อช่องระบายน้ำในลูกตานั้นไม่สามารถระบายน้ำได้อย่างปกติแล้วทำให้ความดันในลูกตานั้นสูงขึ้นผิดปกติซึ่งความดันในลูกตาที่สูงขึ้นผิดปกตินี้เองจะไปกดทับขั้วประสาทตาที่อยู่ด้านหลังลูกตาและทำให้เกิดภาวะตาบอดได้ในที่สุดครับ สำหรับโรคต้อหินนะครับสามารถตรวจพบได้ตั้งแต่แรกเกิดและตรวจพบได้บ่อยขึ้นในผู้ป่วยสูงอายุซึ่งโรคต้อหินแบ่งเป็นประเภทหลักๆได้ทั้ง2ประเภทนะครับได้แก่ต้อหินเฉียบพลันและต้อหินเรื้อรังในโรคต้อหินเฉียบพลันนะครับผู้ป่วยจะมีอาการปวดตามากนะครับตามัวมองเห็นแสงสีรุ้งปวดศีรษะและคลื่นไส้อาเจียนมากในกลุ่มของโรคต้อหินเรื้อรังนะครับผู้ป่วยจะมีอาการตามัวลงลานสายตาแคบลงหรือมีอาการปวดตาได้ซึ่งผู้ป่วยจะแสดงอาการก็ต่อเมื่ออยู่ในระยะที่รุนแรงแล้วเท่านั้นดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยและรักษาโดยจักษุแพทย์เพื่อที่จะได้วินิจฉัยภาวะต้อหินเรื้อรังได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นครับ สำหรับปัจจัยเสี่ยงของการเกิดภาวะต้อหินนะครับปัจจุบันพบได้หลายปัจจัยได้แก่ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปผู้ที่มีภาวะสายตาสั้นหรือสายตายาวผิดปกติผู้ที่มีญาติสายตรงตรวจพบโรคต้อหินผู้ที่มีภาวะความดันตาสูงผู้ที่เคยได้รับอุบัติเหตุบริเวณรอบดวงตาผู้ที่มีภาวะเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือโรคไมเกรนและผู้ที่มีเชื้อสายของชาวเอเชียครับดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคต้อหินและผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปควรที่จะได้รับการตรวจคัดกรองและวินิจฉัยรักษาโรคต้อหินโดยจักษุแพทย์อย่างน้อยปีละ 1 ครั้งครับ เมื่อผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะต้อหินแล้ว มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา โดยกระบวนการรักษาแบ่งออกได้เป็น 3 ระดับดังนี้ 1. การหยอดยาลดความดันตา 2. การยิงเลเซอร์เพื่อลดความดันตา หรือการยิงเลเซอร์เพื่อเปิดช่องหน้าม่านตา ในกรณีที่ตรวจพบม่านตาแคบผิดปกติ และ 3 คือการผ่าตัดเพื่อระบายน้ำในช่องหน้าลูกตาออกเพื่อลดความดันตาครับ กล่าวโดยสรุปคือโรคต้อหินเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะตาบอด ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต้อหิน และผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปทุกคน ควรที่จะเข้ารับการตรวจคัดกรองต้อหินโดยจักษุแพทย์ เพื่อการวินิจฉัยและรักษาได้ทันการหากตรวจพบโรคต้อหินครับ